ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผมวันนี้มาครับมาพามาเบื้องเบื้องหลังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอืมวันนี้ทำการแสดงที่โคราชโคราชบ้านเองเปล่าดีครับเออไม่อย่างน้อยเลยเปล่าดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยรอรอเก็บจอเดี๋ยว
ก็ก๋วยเตี๋ยวมันเดียวออกมาฝากของสวย
ไอ้เต้นพ่ออาทิตย์อยู่ทางไหน
จากเดือกยางกันลงทั้งหุ่นเนาะ
ทางไหนเขา
หลังๆรถบัสผม
ครับผม
รถบัสเนาะน่าแซ่บๆ
ครับทีมเบื้องหลังเขาถึงก็ทางไหนเราไปเนี่ยทางไหนดีวะวันนี้กำลังย่างน้ำหาเต้นพ่ออาทิตย์ครับไม่รู้ว่าอยู่ทางไหนนี่ต้นเต้นฮักแพงเดี๋ยวท้าผู้ใดที่ต้นพระไอ้เต้นพ่ออาทิตย์จุดหมดแล้วครับ
โอ้ยพอทิศเราบ่ได้มาเด้
มึงเนี่ย
เราล่าเออแบนเราล่าหลายมือแล้ว
เอ้ย
เราล่ารักแต่งนั่งติดแล้ว
เออโอ้ยอย่างว่าคือคือบ่ว่าถึงมือไปพอดีไปหาหาข้อข้อมอสพอดีสวัสดีครับเจ้าสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ทำสีใหม่เร็ว
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาพี่ตั้มมานั่งดู
สวัสดีครับ
เป็นไงครับ
โอ้พี่เขาซื้อให้มึงหลังจะไปอ่อยพี่เขาดินั่งหน้า
อยากมาฝากครับผม
ครับผม
ครับ
จากไหนครับนี่
นี่จำผมมาอีกโอ้
โอ้ โอ้ยวันผู้ใด
ย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเออเอาของมาฝาก
<laughs>
มีกาแฟ มีบำรุงร่างกาย มีขนม
ไอ้โดกขึ้น
ขอบคุณมากมาฮอดโดนแล้วบ่
มาเมื่อกี้เนี่ยมาจากสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ไปมา
เอาแล้วเมื่อคืนอยู่ใกล้ๆทำไมไม่ไป
บุรีไปเมื่อคืนเนี่ย
เหรอ
เนี่ยที่แรกไว้ไป ที่มิถุราทั้งชลบุรีออกชม
มีธุระ
เออใช่
ก็เลยโง่มานี่
ชลบุรีเราก็ออกมานี่
สองคนเนี่ยมากันสองคน
ไปมาพออาทิตย์ เรา
เจอยัง
เราเราเราล้าเนี่ย
แน่
บอก
เอาติ
ที่ถามก็คือ เราล้า
วันนี้เขาไม่มีน้ำแข็งเลย ตอนนั้นเห็นว่าน้ำแข็งมาแล้วแต่ข้าลืมไง
ไปเบิ้งบอลเราบ่
ไหน
ไปเบิ้งบอลยัง
เราเฮ็ดอะไรมาคอนเทนต์บ่
หาทะลอก
เป็นยัง
เลือดซะ
เอา ที่ร่มขูดหินก็ทะลอก
ทะเลาะกับหิน
ทะลอกกับหินว่ากัน
เหรอ
ไว้ให้เขาเทศเทศที่เรียบัตรเนี่ย
ไม่รู้นึกว่านึกว่าเอาไปทำคอนเทนต์ ที่ไหนได้
หลังๆเฮ็ดคอนเทนต์เรา ลาสองมือสามมือ นี่ พอดีเด็กน้อยบอกเมื่อกี้เนี่ยเลยว่าผม เรื่องไปแต่
เมื่ออื่นเนี่ย มื่ออื่นนี่มันเล่นอยู่ท่าพระเลยท่าพระไป เลยท่าพระไปทางบ้านแพงอะ คิดว่า
บอกให้แม่ไปส่งหาเจ้า ที่ห้ามพอดีไง
แต่ข่อยขี่จากลพบุรีมานี่ร้อยกว่ากิโลข่อยก็ยัง
พามาที่พอดี
แต่ข่อยมาเรื่อยๆไหม มันก็ลงเขามานี่
เดี๋ยวเวลาถ้าเกิดถ้าเข้าไปดูข้างในต้องเอาไว้ในรถนะ โป่งอ่ะเข้าใจไหมไม่ต้องเอาขึ้น
เอาเอาเอา
เบอร์โทรผู้ใด
สวัสดีครับ
ปากปากช่องมีอะไรดังนะ
มา
ฮะ
ปากช่องมันมีอะไรดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดันไปดิ
น้อยนา
น้อยนา
น้อยนาดัง
เขาเรียกว่ามาเขียบ
มามาได้แล้วครับเนี่ย
มาตั้งแต่บ่ายแล้วมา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 พอดีพี่คำมอดเขาเรียกเขานั่น พูดดังไงนะพูดพูดดังพูดดังไง
ฮะ
อุ้ย
ไม่ใช่อย่างนี้เลย
หีหล่น เขี่ย
เสียหายเลย
เขี่ยหาอะไรก็หาหีมึงพูดเมื่อกี้นี่วะ
ใช่
ไม่เหมือนเหรอไม่ใช่รถแบบนี้
อันนี้แอดมินเหรอ
ไม่ครับ เอฟ ซี ครับผม
โอ้โหนี่ใส่เสื้อรถช่องอะไรเนี่ย
ห่อข้าวใหญ่ Channel ครับ
ฮะ
ห่อข้าวใหญ่ Channel
ข้าวใหญ่
ห่อข้าวใหญ่
คอคอข้าวใหญ่ รอข้าวเนี่ยเหรอ
ห่อห่อ
ฮะ
ห่อข้าวใหญ่
ห่อข้าวใหญ่ Channel
ห่อข้าวใหญ่
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาท่านกดติดตามหน่อย ห่อข้าวใหญ่ ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ไหนอ๋อนี่ห่อข้าวมาด้วยเหรอ
ครับห่อข้าวเลย
ใหญ่นะ เดี๋ยวตกลงใครห่อมาทางนู้นห่อมาหรือท่านห่อมาอ๋อโอเค ไม่มันต้องติดตามมันนี่เนี่ยผมส่วนมากผมจะติดตามอย่างนี้นะอุ้ยเดี๋ยวอันนี้ท่านไปกดติดตามในไหนเนี่ยในในเหรออ๋อทำไมมันห่อข้าวใหญ่ทำไมมันไม่ให้ติดตามทั้งหมดอ่ะ
แล้วก็ต้องกดตรงนี้ก่อนติดตามแล้วก็ไปที่กระดิ่ง
ติดปิดกดอ๋อไม่ได้มันต้องมันต้องเป็นเป็นสีดำอันนี้อันนี้แจ้งเตือนเฉยๆอ๋อโอเค
ใส่ก็ไม่รู้ว่า
ปล่อยเถอะไม่ต้องเก็บหรอกปล่อยทิ้งไปเลยปล่อย
ถ้าอยู่ใกล้ผมก็มา ถ้าอยู่ไกลผมก็ผมก็ไม่ได้ถ่าย
ฟ้าไปเลย
ท่านอยู่ที่ไหน
ผมอยู่โคราชนี่แหละครับ
ฮะ
อยู่โคราชนี่แหละ
อยู่อะไรครับ
จากรถ
เหรอเนี่ยโอ้สบาย
แต่เมื่อคืนนี้
แล้ว
ผมเพิ่งมาจากชลบุรีเอ้ยสุพรรณสุพรรณออกไปชลบุรีรถจำ
อืม
ผมจะเป็นว่าจะไปหาอยู่ที่ลพบุรีไม่ได้
อันนั้นอันนั้นเสื้อรุ่นรุ่นก่อนใช่ไหมอันนี้ผมก็มีแต่ผมไม่ได้เอามาอันนี้ผมมีรุ่นนั้นน่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ซื้อให้รุ่นนี้ยังไม่ได้ซื้อ
ตัวนี้แอบสั่งได้ประมาณสองสองเดือน
นะ
ยิ้มสวยๆได้ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆเลย
ลงคลิปไปเยอะเยอะยังเนี่ย
ยิ้มสวยๆหน่อยเลย
เยอะเลยครับดันช่องให้ผมหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อย
ยิ้มหวานค่ะ
เอา เวลาท่านไปไลฟ์สด
เข้าไป
ไม่ท่านไปวางลิงก์ดิเวลาผมไลฟ์สดท่านก็กดวางลิงก์สวัสดีพี่คิวนะดูอะไรเงี้ยแล้วผมจะตั้งท่านให้มันเป็นสีน้ำเงินให้เป็นสีเขียวผมจะได้รู้ว่าท่านเข้ามาท่านก็เอาลิงก์ไปวางผมก็จะบอกว่าช่วยกดติดตามด้วยนะครับเป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็ถ้ามีเวลาเราก็นั่งไลฟ์สดกันผมก็จะให้คนโดดไปเลยไปกดติดตามเลยมันไวเหมือนในช่องน้องเตย
ครับเราต้อง ขึ้นขึ้นปุ๊บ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 
ไปแล้วเขาผ่านหมดแล้วน้องเตยคำมอดเขาสามสี่หมื่น
กำมอนก็ขึ้นไปเยอะเลย
ใช่เขาไปเรื่อยๆนะ
เสียบี้เป็นคน
ใช่
ตั้งสอนสอนผมเนี่ยเสียบี้
อ่ะ
คนสอนผมยูทูบ
อ๋อครับดีดี
วันจะมาหาพ่ออาทิตย์
อ๋อพ่อที่วันนี้วันนี้
ว่าเวลา
ลาสองวันเหรอ
ล้างแต่เอ๊ะเห็นมาเสื้อบอกนี่
เออเพราะว่าแม่แกแม่แกตายเอ้ยไม่ใช่พี่สาวพี่สาวตายพี่สาวเป็นมุสลิมเห็นไปไปไปฝังกันเมื่อวานนี่แหละ ในหลุมนุ่นที่อุดรหรือที่ไหน
ตอนแรกเห็นเก็บไปเห็นลงลงคลิปแล้ว
ใช่
ก็จะมาเบอร์โทรแกใครมีถามไหม
เบอร์โทร พ่ออาทิตย์เหรอ อ่ะเดี๋ยว
ใช่หมุนไปเรื่อยๆ วันนี้โยมวันนี้มาหา อาจารย์อาจารย์
ปล่อยแล้วก็จับจับแล้วก็ทำไม่ทันก็ไปลิ
นักข่าวประจำทำเนียบรักเด็กคนเนี้ย
โดนเด็กหลอกแล้ว
โดนเด็กหลอกเอาลูก
ไปดูไปดู
ได้ล่ะ ฉันเห็นโยกไปหายลิบเลย
บอสบอสเลือด ตามคอนเทนต์กัน เลือดไหล
ขอทำคอนเทนต์
จริงๆเป็นจริง
ไหลจริง ๆ เลยแหละเลือดอะ
จริง
เลือดไหลจริง
ทำไมอ่ะ
พลาดพลาด ผมเดิน
ๆทะเลาะกับก้อนหิน
ทะเลาะกับก้อนหิน
เอาเหรอ เอาเนี่ย
ยกขาไม่ขึ้นจริงๆล้างแผลกันอยู่โอเค
ล้างแผลอยู่ผู้เดินมาเมื่อกี้
ถลอกไง กำลังจะเดินมาทำถ่ายคอนเทนต์ ของแท้เลย
ครบแปดยัง
มันเกินเลย
โอ้เป็นไรเลยเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงที่นี้ครับยังไงก็ขอฝากกดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องห่อข้าวใหญ่ Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ